สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny นะครับนี่เลย วันนี้พี่จะมาลองฟาร์มด้วยเจ้าคลาสใหม่ก็คือคลาส Toxin นะครับนี่เลย ก็คือเป็นคลาสของ Broly นั่นแหละแต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นคลาสพิษ เป็นคลาสสารพิษนะ ถ้าแปลตามGoogle Translate นะครับนี่ แล้วก็ พี่ไม่ได้มาแจกโค้ดนะครับ เนื่องจากว่าโค้ดเนี่ยพี่แจกไปในคลิปสรุปอัปเดตนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโค้ดที่พี่เก็บไว้อยู่ 2 โค้ดที่พี่เคยแจกไปนะครับนี่จะมีโค้ด ที่ ช่วยคูณ strength กับ XP ให้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มฟาร์มด้วยเจ้าคลาส Toxin ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันฟาร์มเร็วกว่าพวก Arcanite กับ God ไหมแล้วพี่จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า คลาสไหนดีกว่ากัน แล้วก็แตกต่างกันประมาณไหนนะครับโอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่พี่เคยแนะนำไปนะว่า strength เนี่ยมัน เห็นปะ strength เวลาเรา rebirth มันจะเริ่มต้นมาที่0นะครับแล้วก็เวล rebirth ที่พี่แนะนำให้ไม่ใช่เวล rebirth สิ พวก เวลเลเวลก่อนที่ อันนี้คือ พี่ฟาร์มไปประมาณเห็นไหม ดูจากเวลาที่พี่ใส่โค้ดคูณ strength ไปนะครับนี่เลยจะประมาณ 11 นาทีละนี่ อันนี้นะ 11 นาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือพี่ ไฟล์ต้นคลิปเนี่ยมันเสียพี่ก็เลยต้องอัดใหม่นะนี่เลยนะครับ พี่ก็จะฟาร์ม strength ประมาณนี้นะพี่ก็วนฟาร์มไปเรื่อยๆครับอย่างแรกพี่จะวิดพื้น เพื่อเอาค่า strength ก่อนนะครับนี่เลย นี่เลยนะครับตามนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งวนฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับนี่ช่วงนี้พี่ฟาร์มโกเคสึอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ V พี่นะครับเป็นเซิร์ฟ V น้องใน Discord นะครับเขาน่าจะ กำลังฟาร์มกันอยู่นะครับพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ไปแย่งเขาฟาร์มหรือเปล่านะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ แล้วก็วนฟาร์มไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
Yeah, that's right.
ถ้ามี เสียงรบกวนเข้าก็ไม่ต้อง
Let's go. Yeah.
สงสัย นะเสียง
When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out.
คนในครอบครัวพี่เอง
All of this cloud and this money got you feeling left out.
นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะกอไป เรื่อยๆนะจะได้ไม่
Listen up to me now, every word that's out of my mouth.
ต้องดูกัน
Wake up, it's me.
เยอะๆเสียเวลานะครับ
You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the
แล้วก็ พี่จะฟาร์มจนกว่าเวลา คูณ strength พี่จะหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
Feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to succeed and be exactly what you want it to be.
ว่า strength จาก 0 ฟาร์มประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้กี่ strength นะครับ
I feel right and I'm proud, hype and I'm loud.
นี่เลย
I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah.
And all you really need is hope. Take a look in the mirror, are you seeing severe?
แล้วก็พี่ ลืมบอกไปเ รื่องหนึ่งนะครับ
You hear the voice in your ear, can you start to see clear?
ก็คือ สำหรับ คลาส
Are the bad thoughts near?
Toxin หรือว่าคลาส
Or can you be where your feet are, yeah, when you stand right here and say no, I'm never gonna give up, never gonna slow.
Broly เนี่ย เรื่อง skill R มันเนี่ยมันเป็น อมตะนะครับนี่
The one that doesn't give up never loses to a foe.
ตอนคลิปที่พี่ สรุปอัปเดตแล้ว ก็ลองรีวิวไปนิดหน่อยนะครับ
The one that could show to myself I could go all the way to the top, can't stop.
พี่ไม่แน่ใจว่า มันอมตะหรือ เปล่าแต่พอพี่มาลองเล่นเอง
I'm a soldier, always closer till it's over.
skill R มัน อมตะนะครับนี่ นะครับแล้ว ก็ combo skill สำหรับ
Older, but I'm bolder, moving forward, motor, never slower, good to know ya.
คลาสนี้ก็จะมีให้เรา ยิง
Don't go make me drop my shoulder.
ก็จะมีคือให้เรา ยิงอะ skill C กับ skill F ไป
You need to believe you can achieve everything that you dream, everything that you need is in the air that you breathe, is in the mind that you feed, is in the time that you bleed.
ก่อนนะครับอย่างนี้เลย อย่างนี้นะ skill C เนี่ย มันเป็นระเบิด รอบๆตัวเรานะครับไม่ใช่ ยิงนะอันนี้พี่พูดผิดนะครับ แต่ skill F เนี่ยมันจะยิงเป็นพลังเล็กๆแล้วก็ค่อยๆไปใหญ่ขึ้นแล้วก็ระเบิด
Every second of life is another blessing to me.
skill C ก็จะแบบระเบิดประมาณนี้รอบๆตัวเรานะนี่เลย นะครับมันจะฟาร์มดีในเรื่อง quest มอนพวกเนี้ย quest มอนเล็กๆพวกเนี้ย ก็จะสามารถฟาร์มฆ่าเวลาได้นะครับสำหรับคนที่เผื่อรอบอสเกิดนะครับ
Yeah, let's go.
อย่างนี้ก็คือ
Yeah. It's what you need when you're down, need when you're out, what you need when you're sad, and when you feel left out, you feel an energy drought, and then creeps out, but with a little bit of hope, you can figure it out. Keep your head high, even when you're down inside. Through the pain you fight, and through the painful nights, you keep striving, keep trying, keep driving, rising, keep thriving, surviving. Nothing's in your way but yourself. Don't need nobody's help, you can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail, you'll be fine, get back up to the grind, and never lose sight of your mission. Be driven, this life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chances now, so be something somehow. Don't let yourself down. That's right. Sometimes all we really need is hope.
ไอ้คลาสเนี้ยพี่ว่าน่าจะด้อยกว่าหลายๆคลาสเลยนะ อันนี้มีคนตีไปแล้วนะครับ นี่ เลยสำหรับไซโค้ดมี
The wind is blowing through her hair.
คนตีไปแล้วนะแล้วก็ไปเปลี่ยนบอสนะ ครับ
We like to head out on the road,
เปลี่ยนบอสตีไม่ต้องไปรอบอสเกิดนะมันเสีย เวลานะครับให้เรา
and you know we don't really care,
มาตีพวก ตัวเก่าๆก่อนก็ได้นะครับ
'cause we're just doing what we want.
อันนี้คือวิธีฟาร์มสำหรับ
She likes it when I treat her good.
คนใน คนฟาร์มในเซิร์ฟธรรมดานะแล้วก็
She likes it when I treat her bad.
มีวิธีหนึ่งก็คือให้เราเปลี่ยน
She likes to travel all around.
เซิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบอสที่เรา ต้องการจะฆ่านะ
I take her everywhere and back.
ครับอย่างเช่นเราตีโกเคสึปุ๊บขี้เกียจรอบอส
Yeah. Oh, you fucking with the man, girl.
เกิดเราก็ ลองเปลี่ยนเซิร์ฟรี
You throw it right back, no, I like that, I'ma bite back.
เซิร์ฟไปเรื่อยๆ นะจนกว่าจะเจอ เซิร์ฟที่มี โกเคสึเกิดนะครับ
You know I've become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak, girl, you own that.
พอเราฆ่า โกเคสึได้เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟอี กรอบนะครับไปหาโกเคสึต่อนะ
Cruise around without a plan, girl.
ไปหา ฆ่าโกเคสึ ต่อนะครับ
We'll never go back, girl, you know that you were so bad.
นี่เลย เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะ ครับแล้วก็
Let's just spend a couple grand, girl.
เนี่ยแหละเป็นวิธี ง่ายๆนะแล้วก็ถ้าใครมี เซิร์ฟ V นะครับสามารถรี
You know you're fucking with the man, girl.
เซิร์ฟ V ได้เลยเราก็จะ
Yeah.
สามารถ
Could've been a good girl,
เข้ามาบอสเกิดเลยนะครับ สำหรับคนที่
but instead you chose the real world.
มีเซิร์ฟ V เป็นของตัวเองนะ
Yeah, you've always been a savage.
ถ้าเรา กดออกเซิร์ฟแล้วก็เข้าเซิร์ฟ
Oh, you've always been a bad chick.
V นะครับบอสจะเกิดเลยนะครับ สำหรับบอสที่เราฆ่าไว้นะ
I don't care if you got issues.
ไม่ว่าจะเป็นบอส
Left, but I'm
บอสท้ายบอสแรกบอสแบบพวกโบลอสหรือว่าชาเลนโคนะแต่ว่าเราต้องอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวนะครับถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนออกพร้อมกันนะมันเป็นการรีเซิร์ฟอะ สำหรับไอตัวที่ปามีดแบบนี้ก็ยัง bug เหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องไปหลบ skill อะไรมากนะ นะ อันนี้คือพี่ลองนัดมาฟาร์มดู เราสามารถเนี่ยเรามาสามารถมาตีบอสพวกเนี้ยรอจนกว่าบอสที่เราต้องการจะตีเกิดได้ เหมือนเราเป็นการฟาร์มไว้ล่วงหน้าแบบตีตัดเกิดไว้ก่อน ถ้าใครไม่เปลี่ยนเซิร์ฟนะอาจจะถ้าใครเปลี่ยนเซิร์ฟก็ไม่ต้องมาตีนะครับเสียเวลา combo สำหรับครั้งนี้อย่างที่พี่บอกเลย ปล่อย C กับ F ให้โดนนะครับ แล้วก็ เข้าไปใกล้มอนแล้วก็กด E R พร้อมกันนะดึงมอนก็ได้ มันไม่ได้ดึงมอนนะครับสำหรับ skill R ของคลาส โบลี่เนี่ย แต่ว่าเวลาเรา กด 2 skill พร้อมกัน เราจะสามารถเดินออกจาก skill ได้ก่อนนะครับอย่างเช่นไอ้ skill R เนี่ยมันต้องอยู่กับที่ใช่ไหม อยู่กับที่แล้วระเบิดพลังเห็นไหมแต่พี่เดินออกแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ใช้ 2 skill พร้อมกันนะ เดินออกได้ก่อนคืออะไรก็คือเดี๋ยวพี่ใช้ดูนะ มันจะมีช่วงที่แบบติด stun เดินไม่ได้นะครับเห็นไหม นี่แหละแต่พอถ้าเรากด 2 skill พร้อมกัน มันจะ เหมือนทำให้เราสามารถเดินออกมาได้ก่อนนะครับเห็นไหมเดินระหว่างที่เปล่งพลังอยู่เลยนะครับ ตอนนี้มันยังโดน skill ดาบไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ มี skill ไกลๆก็มาตีก่อนได้นะ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ อันนี้คือพี่กดผิด แล้วเราก็ดูบอสว่าบอสเกิดหรือยังถ้ายังไม่เกิดเราก็ตีไปเรื่อยๆครับแค่นั้นเอง ประมาณนี้เลยนะครับ ฟาร์มง่ายๆ การที่เราโดนบอสฆ่าตายเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ คนที่เคยเล่นนะครับคนที่เพิ่งเคยเล่นนะนี่เลย ใส่โค้ดเกิดแล้วเราก็เปลี่ยนบอสมาเลยครับ เรื่อง damage ที่เราทำไว้เนี่ยถ้ายังไม่มีคนไปฆ่าบอสปิดบอสหรือว่าฆ่าบอสเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟ damage ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะสอนหลบลูกหินรอลูกหินลอยมากระโดดปุ๊บเห็นไหมลูกหินลอยไปแล้ว รอลูกหินลอยมากระโดดปุ๊บเห็นไหมหลบได้นะครับ หลบง่ายๆนะ อย่าลืมนะครับกด ER พร้อมกันนะลบแอนิเมชันนะครับนี่พี่พลาดนะ แล้วก็การสู้กับไซโค้ดเนี่ยถ้าใครไม่อยากตายบ่อยๆนะครับให้เราใส่ของเป็น ของดูดเลือดนะ ของดูดเลือดดีๆก็จะมีเป็นพวก Dark Rose กับ พี่จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะStinger นี่เลยของยุงนะครับของยุงนะ จะมีคนไปตีแล้วสิ เขาน่าจะตายไปแล้วนี่เลย เราจะสามารถดูดเลือด โดยการทำ damage จากบอสได้นะครับนะ อันนี้เราก็จะสามารถพลาดโดน skill บอสได้เรื่อยๆนะครับเราก็จะไม่ตายนะแต่ถ้าโดนรัวๆก็ตายเหมือนกันนะครับ
I will never stop till the world is my home. I'm about to pop, everybody's gonna know.
นี่เลยนะครับ
beat drops, they be yelling
โอ้โหนี่เลยเห็นไหม คลาสนี้พี่ว่ามันเหมือนเอา คลาส God มาทำใหม่เห็นไหมคลาส God เอามารวมกับเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นคลื่นพลังอย่างนี้นะครับ ถ้าไอเรื่อง skill คลื่นพลังเนี้ยไม่ควรเอามาทำแหละที่เป็นคลื่นๆเนี้ย มันไม่ค่อยโหดนะครับ เพราะมันเป็น skill ระยะประชิดไปนิดนึงนะมันทำให้ เราเสียเลือดฟรีๆเวลาโดนบอสตีนะครับ แล้วก็มาตีต่อเห็นไหม จะสังเกตได้ว่า damage เราจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่แหละแล้วก็ตี skill ดูดเลือดไปเห็นไหมเลือดเต็มแล้วนะครับ เลยชึบ
I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it, so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing. That's why every single hook got 'em singing like me. And I ain't in any rush, 'cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah.
นี่แหละ นี่นะครับ พี่ฆ่าบอสบาฮิลิตายแล้วถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดมันจะบาฮิลินะครับสำหรับบอสต่อจากบาฮิลิก็คือ ไอแคลร์เนี่ยบอสแคลร์เนี่ยไม่ใช่ชื่อชาลีนะมันคือบอสแคลร์นะครับ พี่ยังไม่แนะนำให้ตีนะครับสำหรับคนที่มีเลือดยังไม่ถึง5-6 ล้านนะครับแบบแนะนำให้ประมาณ10-20 ล้านได้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากลองเสี่ยงนะครับ ก็ใช้เป็นพวกคัตก๊อตก็ได้นะคัตก๊อตแล้วก็มาดึงบอส ไม่ก็ให้เราเป็น skill ไกลๆยืน skill ไกลๆเงี้ยปล่อยไปเลยครับ ไม่ก็เปลี่ยนเป็นพวกอัตราการหลบหลีกอย่างเช่นเจ้า ฮาโลนี่ ฮาโลหรือฮอโลน่าจะฮาโลแหละฮัลโหลฮัลโหลอะไรเงี้ย นี่นะครับไม่ก็ใช้เป็นของดาร์กโรสนะครับ ให้เราเป็นการดูดเลือดสู้ damage บอสนะ ชึบ ปึ้ม
Pumping through my veins, got me
แต่ว่าคลาสนี้ไอ้
flexing, yeah.
บอสนี้โหดยังไง จะมีไอ้ skill ปักดาบอย่างที่เราโดนไปเมื่อกี้เนี้ยก็คือเป็น damage ที่รุนแรงมากเลยนะครับ
And these words my only weapon, cut you deep, oh
พี่ถึงบอกว่าให้เราเป็นใช้ของดูดเลือดแทนนะ แล้วก็เวลาเราอมตะเราจะไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับ
I don't sleep enough, you guessed it, every second is a blessing.
นะ เลยนะ
Got no
โหเห็นปะแรงมากเลยนะครับสำหรับ skill บอสตัวนี้นะครับ
so I work harder than the rest that always said to do
ระวังเรื่องโดนฟันด้วยนะ ให้เรารีบรอ skill แล้วก็รีบกดใช้ไปเลยครับ รีบรีเลือดนะ เราจะได้รับ damage skill บอสได้ต่อนะครับ
Your help, I was
เลยนะครับ
not
ถ้าใครจังหวะดีๆเนี่ยสามารถไฟได้สบายนะครับ ไม่ตายด้วย
I can count on no one
นะครับ
else, and I do
อย่างที่พี่บอกไปแนะนำให้ใช้ skill E กับ R พร้อมกันนะครับ จะได้เดินออกจากไม่ให้บอสตีได้ เดินตอนเนี่ยบอสจะวิ่งไล่มาฟันเราอย่างเงี้ยเราจะสามารถเดินหนีได้นะครับทั้งที่เราเป็นอมตะอยู่นะครับพี่จะแนะนำตรงนี้หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเอาไปเล่นนะครับนี่ มันดีมากนะถ้าใคร ใช้อย่างที่พี่ทำได้นะครับมันไม่ได้ยากนะให้เราแค่กด2ปุ่มพร้อมกัน เราจะตายได้นะถ้าตายได้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีพวกคูณ2 AP กับ Strength เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นพวก ไปไล่ฆ่าบอสที่เรา one shot ได้นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเห็นคนตีอยู่ถ้าเราอยากช่วยก็เอา quest ไปตีแล้วก็ระวังเรื่องการแย่งกันนะครับเพราะว่า damage เราอาจจะแรงจน เพื่อนเราทำไม่ทันนะครับ นี่นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าแย่งหรือเปล่านะแต่เห็นเขาตีได้สักพักนึงแล้ว ถ้าแย่งก็ขอโทษด้วยนะครับน้องๆที่อยู่ในดิสที่อยู่ในเซิร์ฟวีอันนี้เป็นเซิร์ฟวีของน้องในดิสนะครับ ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นเจ้าของดิสนะเจ้าของเซิร์ฟไม่ใช่เจ้าของดิส อันนี้เลยนะครับ เห็นไหมถ้าเราเดินพลาดเนี่ยไอ้ดาบจำนวนดาบบนที่ปักบนหัวเนี่ยก็คือ damage ทั้งหมดนะครับที่บอสสามารถทำใส่เราได้นะถ้าใครเดินมั่วซั่วไม่ดูว่าช่องไหนว่าง ก็จะโดนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็จะตายทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ เลือดที่พี่แนะนำให้มีเนี่ยขั้นต่ำก็คือประมาณสัก 7-8 ล้านนะครับ มาไฟบอสนะชึบงั้นเราจะตายได้นะครับ นี่มันจะมีช่วงที่เราไม่สามารถแบบเหมือนมัน bug อย่างที่เมื่อกี้ที่เราเห็น พี่ควรจะดูดเลือดก่อนที่พี่จะตายนะครับก็คือเราจะโดน skill เราไม่ตายนะแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ดูดเลือดให้นะครับ อาจจะไม่โดนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะนี่เลย นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมา ลองสรุปให้ฟังว่าคลาสนี้ดีไหมนะแต่ว่าพี่ว่าก็พอใช้ได้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ boss fight boss fight นี่ พี่ว่าใครฟาร์มมาถึงช่วงเนี้ย ก็ไปเอาคลาสพวกคลาส God Arcane Knight แล้วก็ Demon มาใช้ดีกว่านะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยพี่ว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่มีทุกอย่างพร้อมทุกอย่างนะครับ อมตะ skill รัวๆแล้วก็ skill ที่ cooldown ไวนะครับไม่ได้นานมากนะเนี่ยแต่มันจะไม่เก่งเท่า God นะ สำหรับคลาสที่พี่ว่าดีที่สุดนะครับก็คือคลาส God นี่แหละไม่ก็เป็น Demon นะครับ ฟาร์มช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะต้องใช้พึ่ง Demon นะเพราะว่า มันมีประตู portal นะครับไม่ต้องเสียเวลาบินนะ นี่แหละ portal ก็คือเป็นประตู warp เปิดประตู warp นะครับสำหรับคลาส Demon นะครับ จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาหรือว่าบินไปบินมา สำหรับคลาส Demon เนี่ยพี่เคย สอนวิธีฟาร์มไปเลยนะครับแนะนำให้หาในช่องได้เลย แล้วก็ใครที่ดูเนี่ยก็จะสามารถฟาร์มได้ดีขึ้น สำหรับคนที่ ใช้คลาสที่พี่เคยแนะนำไปนะครับนี่ อ่ะสำหรับคลาสเนี้ยพี่ว่ามันไม่ได้เก่งมากนะครับ เนื่องจากว่า skill มัน skill R มันเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่สุดนะครับ เพราะว่า damage มันน้อยไปมันไม่เท่า skill God นะครับ มันน่าจะทำให้ดีดีแบบดีประมาณครึ่งนึง ก็คือใช้ skill ให้มันนานกว่านี้หน่อยนะครับ ให้มันแบบมีหน่วย damage ต่อวิเนี่ยให้มากกว่านี้นะครับ นี่เลยนะครับ แต่ passive กับ skill awake มันเนี่ยพี่ว่าแจ่มเลยนะ เพราะว่าลด damage 25 กับเพิ่ม damage 35%นี่เยอะมากนะครับ นี่เลยนะ นี่เลยนะครับลด damage 25เนี่ยเราสามารถใส่พวกของสวมใส่เนี่ยเพิ่มไปอีกนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เราลด damage ได้เพิ่มอีกนะครับนี่เลยนี่พี่จะขอหยุดการฟาร์มไว้เท่านี้ก่อนนะครับนี่อันนี้ก็คือพี่ไปฝืนตีบอสแค่ ถ้าพี่ไม่ฝืนตีพี่ก็น่าจะได้สัก2B นะครับอันนี้เลยแล้วก็ช่วงต้นคลิปเนี่ยพี่ทำไอคลิปมันหายก็คือไฟล์มันเสียนั่นแหละพี่ก็เลยไม่ได้มีคลิปช่วงต้นมาให้ดูนะครับ คือแบบปุ๊บพอข้ามมาปุ๊บก็ strength 22 ล้านไปเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่ง rebirth แรกๆเนี่ยแนะนำให้ปิดพื้นปิดพื้นให้ได้ strength ประมาณสัก 25,000นะครับไม่ก็ 15,000แล้วมาตีบอส Hammerhead นะครับนี่ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะ Head of Steel เนี่ยไอหัวเหล็กเนี่ยนี่นะครับอันนี้เลย แล้วก็คนที่เพิ่ง rebirth เนี่ยแนะนำให้เก็บเวลเพิ่มอีกประมาณ 1,000 ไม่ก็ 200 ขึ้นไปนะขั้นต่ำคือ 200 ขึ้นไปนะครับไปทำให้เราสามารถฟาร์มได้สบายขึ้นนะเวลา rebirth นะครับ นี่เลยเดี๋ยวคนมาปวดนะครับ ขอมาปิดคลิปแบบคนเดียวหน่อยแล้วกันประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนี้นะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลาสนี้ยังไงว่ามันจะโหดกว่าคลาสไหนไหมก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้พี่ทำอะไรในเกมหรือใน map เนี้ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะตอบหรือว่าไม่ตอบนะครับ แต่พี่จะพยายามกดใจให้ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
You got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's